แต่ความมันไม่ได้ท้ายศึกกับเพชรบางพัดกับนอร์มานครับ น้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์เท่ากันครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ต่อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับอายุสิบเก้าต่ออายุสามสิบหกครับยี่สิบแปดไฟต์ครับเพชรบางพัดชนะสิบเก้าแพ้เก้านะครับในขณะที่นอร์มานนั้นหกไฟต์ชนะห้าแพ้หนึ่งนะครับ นอร์มานนั้นเป็นนักชกจาก จีนครับ
นอร์มานโบอี้ครับอ่า เขาบอกว่าจงกัวเจ๊หยออ่ะ
เคยมาโชว์ฟอร์มที่สนามมวยป่าตอง ไว้แล้วนะครับนอร์มานเป็นมวยบู๊ แม้ว่าลูกมวยทรงมวยจะ
ชงช่าง
ยัง ยังยังยังน้อยนะครับ
อ่าชงช่างรูปมวยไม่เกี่ยว
อ่า แต่หัวใจนี่
<laughs> ชนกันอืม
ต้องบอกว่า สอบผ่านแล้วครับ
อืม ของบอสพัสเขาอืม
แสนดาลูกบ้านใหญ่ครับ
อืม
บอสพัดนะครับ
วันนี้เจอกับโน่นครับนักพกชกจากพังงาครับ เพชรบางพัดอืม
เพชรบางพัดนี่เป็นมวยที่ ต้องบอกว่าเวลาเจอกับมวยที่ ติดชึ่งเนี่ย
อืม
โอ้แกแกโชว์เลยครับแกเตะล่อเป้าเลยครับ
อ่า
แต่หัวใจนี่ยังไม่เสริมใยเหล็ก ยังไม่ อยู่ใน พรรคพวกของสรพงษ์ชาตรี
<laughs> เล่นซะ หัวใจไม่ได้เสริมใยเหล็กโอ้โห
สรพงษ์ชาตรีนี่หัวใจ เขาร้องเพลงหัวใจไม่ได้เสริมใยเหล็ก
อืม อ่าก็นี่ครับใช้ชื่อหมู่บ้านนะครับ
เพชรบางพัด
บางพัดอ่า
หมู่บ้านบางพัด
บางพัดบางพัดอยู่พังงาครับ
อาหารทะเลอร่อยนะ
โอ้โห
บ้านบางพัดเนี่ย
อ่า
อาหารทะเลนี่ที่ไหนก็อร่อย
ถูกต้องครับขอให้สด
อือฮึ
โดยเฉพาะ กุ้งกุ้งหอย
อืม
เน้นหอยหรือเปล่า
อืมปูปลา
อ่าหอยไม่ต้องเน้นนะพี่กันนะ
อ่า
รุ่นรุ่นนี้ไม่ต้องเน้นหอยเยอะ
อ่า
<laughs> อ่าเนี่ยแกขู่ไว้ก่อนครับอืม
ขู่
<laughs>
เออขู่พอจะพอเจอโดนขู่บ้างนี่
นี่หัวใจคนรักมวยนะครับอ่า รุ่นเก่าๆนี่อันนี้เอาบอสบอส บอสพัดอืม อืมตอนนี้อ่า
บอสพัด
ตอนนี้ก็ขึ้นแท่นในหัวครับ
แต่ใครจะเรียกในหัวไม่รู้แต่เป็นรองเจ๊ปอนะ
อืม เอาโอ้ไม่ได้คนนั้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ไม่ยานาง
เอฟ ซีผมนะ
อืม
เอฟ ซีผมนะ
อืม ไม่ยานางไม่ได้ อ่า
เอาละครับยกที่หนึ่งครับ นักชกจากจีนนะครับ นอร์มานลูกศิษย์ของบอสฟัตครับเดินหน้า เพชรบางพัด
พูดถึงพูดถึงบอสพัดนะวันก่อนแกส่งลูกชายมาเก็บตัวที่ค่ายเพชรหนุ่มน้อย
เพชรหนุ่มน้อยอ่า
คือคือค่ายเองนี่อยู่ซ้อมไม่ได้ <laughs> คือแกชกครั้งที่สอง
อ่า
อืม
วันนั้นผมบรรยายอยู่
อ่า
อ่าได้ได้ค่าตัวมา
ไม่ไม่ต้อง
เบิกหมดเลย
คือไม่ต้องชกเยอะปีละครั้งอ่า
ปีละครั้งปีละครั้ง ซื้ออุปกรณ์การเรียนการศึกษาหมดเลยครับ
อืม
โอ้โห
อ่าคู่นี้คู่นี้
มีนับมีน็อกหรือเปล่าครับ
ลักษณะแบบนี้มันไม่น่าจะครบยกนะพี่อ้นนะอือหือน่าจะเป็นเกมสั้นครับ
อ่าฮะโอ้โห เพชรบางพัดพยายามจะเล่นงานฐานล่างนะครับ
นี่ครับ
นอร์มานเบียดเลยครับนอร์มานเบียดครับเพชรบางพัดลงล่าง อ่า อ่า ยังไม่โดนครับอ่า โอ้โหเอาแล้วครับเอาแล้วครับโดนบ้างแล้วครับโดนบ้างแล้วครับอือหือ
อ่า มา มาดุดันเลยครับแกก็พยายามจะหัวเจาะยางครับอืมต่างคนต่างโดนครับต่างคนต่างโดน
อือหือ
แม่พูดถึงแม่แกจะไปโดนง่ายๆได้ไงครับมาป่าตองไฟไหนนี่พี่อ้น
เออ
อัดฉีดเยอะอัดฉีดเยอะ
โอ้โห ตบด้วยฮุกซ้ายแม่พยายามจะสวนด้วยศอกขวาแล้วครับแม่ปักหลักแรกอย่างนี้นอร์มานแกชอบแล้วครับ อือหือ
อืม
นักชกจากจีนครับ ลูกศิษย์ของเจ๊ปอ
โอ้ยแม่แกขยับมาอีกหน่อยครับฟันศอกครับมันไม่ถึง นี่ครับฟันไปห้าครั้งยังไม่ถึงครับ โอ้โหมาไม่ถึงพัน้สารสินนะพี่อ้นนะ
โอ แม่แกถอยหลังฟัน
ก็ขยับไปใช่
แกถอยหลังฟันครับ
อืมคือออกจากบางพัดไม่ทันถึงพันสารสินแกฟันแล้วครับ
แกฟันแล้ว
อืม
ที่นี่ป่าตองครับ
<laughs> กว่าจะถึงครับ
ป่าตอง มาอีกแล้วครับนอร์มานเล่นงานลำตัวสลับไปหน้าแล้วนี่ครับกระแทกหมัดเย็บซ้ายเข้าไปโอ้ เจอหนึ่งนับแล้วครับอย่างที่ผมเรียนครับ เออ
สไตล์แบบนี้แกไม่ชอบ
แกไม่ชอบครับ
ชอบยืนเฉยๆ
ชอบยืนแลกกันคนละดอกคนละทีครับ ต้องต้องต้องนับไปด้วยครับ
นี่อุ้ย แม่ตบกกหูครับแม่
อืม แกมีลูกเตะก้านคอแล้วครับมีไฟหนึ่งนะครับที่ต่อยที่นี่ คือแกโดนสองนับ โดนสามนับแล้วแกก็มาได้คืนสองนับด้วยลูกเตะก้านคอครับ
อืมแต่ว่าตอนนี้นี่โอ้โหครับอย่าเพิ่งทิ้งตัวนะครับ
โอ้โห เออนอร์มาน
แบบนี้มันมันนะ
โอ้โห่
นี อ้าวเจอหมัดหนึ่งสองครับโอ้โห
เอาแล้ว โอ้โห
หันหลังอ่ะกรรมการไม่นับให้โอกาสครับถือว่ารับไปแล้วหนึ่งเอ้า
เออ เออ อืม
อือ
นอร์มานเบียดแล้วครับเบียดแล้วครับใจคมครับโอ้โห เอา ปักด้วยศอก เป็นบางพัด อ่านอร์มานเล่นงานบริเวณลำตัวโอ้ย <laughs>
โอ้โห สุดๆไปเลยครับมา
มาดูครับนี่ครับโดนตอนโดนนะครับ นอร์มานแกก็โดนนะครับไม่ใช่ไปโดนแต่ดูครับเรื่องหัวจิตหัวใจนักชกจาก จีนครับตบด้วยฮุกซ้ายเติมด้วยหมัดขวาแล้วตบด้วยฮุกซ้ายครับแล้วก็แทกหมัดแย็บซ้ายโอ้โห
โดนไปหนึ่งนับครับตวัดนี่คิดอยากเดินน้ำผูก็ตบกกหูแล้วอ้าวอืมแต่ว่าเจอหมัดหนึ่งสองสามครับ
อืม
โอ้โหครับอ่าลูกนี้กรรมการให้โอกาสครับ มาสุดๆไปเลยครับคู่ปิดท้ายรายการ
อืม
อ่า
อย่างที่ผมเรียนครับว่ามีอยู่ไฟท์หนึ่งครับ แกโดนหมัดล่วงอย่างนี้ครับแต่แกลุกขึ้นมาเตะก้านคอคู่ต่อสู้ ได้สองนับนะครับเพชรบางพัด
อืม แล้วบทสรุปเป็นไง
อ่า แล้วก็แลกกันสนุกเลยครับแลกกันสนุกครับ
<laughs>
ก่อนที่เพชรบางพัดนั้นจะเฉือนเอาชนะคะแนนลงมาแบบโอ้โหต้องบอกว่าไฟท์นั้นเดือดครับ
โอ้โหครับ
อ่ามาดูไฟท์นี้ครับ จะกลับมาได้อีกหรือเปล่าครับเพชรบางพัดโดนไปหนึ่งนับนะครับ
แต่ว่านอมาเนี่ยดูหน้าตาก็ดีนะเหมือนในป่าฉะดาดอะไอซีอุยนะพี่อ้นซีอุยช่องหลากสีนะอ่า
อ่า <laughs> ซีซีอุยเมืองจีนโอ้โห
อ่าแล้วก็ซีโอ้โหนี่ไอซีอุยที่ว่า ต่อยช่องหลากสีนะ
อ่า
อืม
อือหือโอ้โหมาแล้วครับนอร์มานโอ้ย้
โอ
เออ
อืมฮึ
อ่า โอ้ลุกไหวหรือเปล่าครับ
โอ้โหครับ แม่ โอ้ยังลุกได้ครับ
อ่า ลุกได้เอา
แม่แกนอนแกนอนไปตั้งนานครับ
สองนับ เออสองนับเอา
อ
มาแล้วครับศอกขืองนอร์มาน
ม โอ้โห
อือหือ โอ้โห
แม่ พยายามจะหวดอ้าวแล้วครับศอกขวาครับอืมขอแม่นๆสักครั้งครับศอกขวานี่
อืม
ขอขอให้แบบก้าวมันหน่อยครับ
อือหือ
ก้าวมาให้พ้นสะพานสารสินแล้วควันเลยครับ
แล้วนี่ครับอย่างที่ผมเรียนเลยครับว่า
โอ้ย
ลูกก้านคอของแกนี่อันตรายนะครับเพชรบางพัดโอ้ย
ว้า แต่ว่าเรียบร้อยครับขวางแล้วแทงครับ โอ้โหครับเรียบร้อยครับ
โอ้โห อือหือ
By the way of knockout, all the winner, blue corner, Norman Boy from China.